น้องขอเมนูหน่อย
นี่ครับเมนู
เออพี่ขอต้มยำกุ้งแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจาน
โอเคครับ มีข้าวผัดกุ้งแล้วก็ข้าวนะครับ ไว้
เฮ้ยน้อง มึงไม่ได้ฟังที่กูพูดไงวะ กูบอกต้มยำกุ้งกับข้าวไง กูบอกต้มยำกุ้งกับข้าวสวยข้าวผัดกุ้งหน้ามึงอะน้องมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะปุ๊บเฮ้ย นายเป็ดเหรอจำกูได้เปล่ากูนายไก่กูนายไก่
เฮ้ยไหนไก่วะ จำได้แต่ปหกอ่ะ
เฮ้ยไปบอกผมวะเฮ้ยมึงสอบได้ที่หนึ่งนี่ว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้มึงเป็นเด็กเสิร์ฟเองเหรอวะโหไม่มีปัญญาว่ะอีโง่เนี่ยมึงไปดูหน้าร้านนะมึงเดินไปดูได้เลยนั่นน่ะรถกูเองรถกูเองเอ้ยมึงมึงแม่งไม่มีปัญญาหรอกชาตินี้มึงคงไม่มีปัญญาซื้อรถแบบกูได้หรอกอีโง่เนี่ยมึงดูกูมึงดูกูแต่งตัวมึงดูกูแต่งตัวเนี่ยกูเป็นถึงเจ้าของบริษัทเดี๋ยววันนี้กูจะมีเซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่ด้วย
อ๋อครับครับนี่ครับต้มยำกุ้งกับข้าวสวยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอ้ยโทษทีนายเป็ดเราขอโทษนะเมื่อกี้เราสะดุดล้มน่ะเอองั้นไปเอามาให้ใหม่หน่อยไปเอามาให้ใหม่หน่อยขอบคุณมากนายเป็ด
อืมอาโหร่ยย
One hour later.
เฮ้ยประธานไปไหนอะอ๋อรอสักครู่นะครับประธานกำลังล้างหัวอยู่ค่ะอ๋อประธานมาพอดีเลยค่ะนายเป็ดไม่ใช่เหรอที่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านข้าวอ่ะมาทำอะไรที่นี่น่ะ
คุณไม่รู้ซะแล้วผมเป็นถึงขั้นหัวหน้าบริษัท
ฮะคุณอย่าบอกนะว่าคุณคือคนที่ผมต้องมาเซ็นสัญญาด้วยคุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอ
ใช่แล้วไหนไก่
ฮะเออเรื่องเมื่อเช้าผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจคุณนายเป็ดให้ให้อภัยผมด้วยนะครับ
แล้วไหนอะสัญญาที่จะให้เซ็นอะ
เออรอสักครู่นะครับไอเฮ้ยคุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงอะผมไปทำอะไรให้คุณคุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
ทำไมผมจะทำแบบนี้ไม่ได้ในเมื่อคุณยังราดน้ำใส่ผมเลย
只谈谈回眸，秋水背影去。
อ่าสวัสดีครับจบไปแล้วนะครับกับนิทานสอนใจอ่าเรื่องนี้มีข้อคิดว่าคนเป็นประธานบริษัทควรไปเป็นพนักงานเสิร์ฟขอบคุณครับ